สวัสดีค่ะสำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพปู่ม่านและย่าม่านหรือเรียกว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลก ปู่ม่านนะคะได้กระซิบรักไว้กับย่าม่านเอาไว้ว่า กำฮักน้องกูปี จากฝากแกไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว จากฝากแกไว้บนปื้นอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกเหมย จะซ่อนดาวลงมาขาลุม จากฝากเก็บไว้ในวังควงคุ้มก็กว่าเจ้ามาปาใส่และจะรู้นอกของปีไป ก็เลยเก็บเอาไว้ ในอกในใจของตัวใจปีนี้ จากฮื้อมันไห้อาฮีอาเฮ ยามกูปีลับแลสะดุ้งตื่นเววา หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยกลางนะคะ ความรักของพี่นี้ หากจะฝากแกไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว หากจะฝากแกไว้บนพื้นอากาศกลางหาวก็กลัวเมฆหมอก จะดันเดินดาวลงมาปกคลุมความรักของพี่เสีย หากจะฝากแกไว้กลางควงกลางคุ้ม ก็กลัวเจ้ามือมาเจอและจะแย่งน้องของพี่ไป เลยฝากเก็บเอาไว้ในอกในใจของตัวชายพี่นี้ ให้มันร้องไห้ ระพีระพันหาน้องอันเป็นที่รัก ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่นก็ไม่หายค่ะคิดถึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห